คิดถึงปัญหาสแกมเมอร์ที่สร้างความหวาดกลัวและสูญเสียเงินทองให้แก่ประชาชนไทยทุกวันไหม พรรคเพื่อไทยพร้อมเปิดเผยผลงานย้อนหลังที่ช่วยลดความเสียหายจากขบวนการเหล่านี้ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นตัวเลขที่น่าประทับใจแต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องประชาชนจากภัยคุกคามทางออนไลน์ที่แพร่หลายขึ้นเรื่อยๆมาดูกันว่าพวกเขาทำงานอย่างไรและทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นประเด็นที่กระตุ้นความคิดเห็นขัดแย้งในวงการการเมืองไทยวันนี้ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ ผู้ช่วยเหลือพูดคุยแทนพรรคเพื่อไทยได้ประกาศอย่างมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยไม่เคยปล่อยปละละเลยการตรวจสอบการดำเนินงานของรัฐบาลปัจจุบันพรรคการเมืองอื่นๆไม่จำเป็นต้องวิตกกังวลในเรื่องนี้เพราะการตรวจสอบนี้ครอบคลุมทุกอย่างโดยเฉพาะบทบาทของนายกรัฐมนตรีซึ่งถือเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดและเป็นคนแต่งตั้งรัฐมนตรีต่างๆให้ทำงานในช่วงล่าสุด รัฐมนตรีคนหนึ่งจำต้องลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากเกี่ยวข้องกับกรณีพิษสแกมเมอร์ที่สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง เราได้ปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบไม่มีเจตนาที่จะเพิกเฉยต่อใครเพื่อให้หลุดพ้นจากคำถาม แต่สิ่งที่ควรสังเกตมากกว่าคือพรรคที่เคยลงคะแนนเสียงสนับสนุนให้คุณอนุทินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและยังชมเชยว่าท่านนายกทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นแหละที่ควรตั้งคำถามว่านี่เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลหรือเปล่านายศึกสิทธิ์อธิบายเพิ่มเติมด้วยน้ำเสียงที่เน้นความจริงใจ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป ผลงานในอดีตของพรรคเพื่อไทย ที่ไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการกระทำจริงๆในสมัยที่พรรคนี้บริหารประเทศทั้งในยุครัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินและนางสาวแพทองธารชินวัตรได้พยายามแก้ปัญหาขบวนการสแกมเมอร์ด้วยความจริงจังถึงขั้นนำมาตรการตัดน้ำตัดไฟไปใช้ในพื้นที่ที่น่าสงสัยแต่กลับประสบกับอุปสรรคจากกระทรวงมหาดไทยที่ทำงานล่าช้าซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในตอนนั้นปัจจุบันได้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีและยังคงถูกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความล่าช้าและการขัดขวางในเรื่องนี้อย่างต่อ เนื่องโดยไม่มีการปรับปรุงที่ชัดเจน นายศึกสิทธิ์ชี้แจงต่อว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยในอดีตมีนโยบายจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ โดยข้อมูลจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี แสดงให้เห็นชัดว่าในช่วงที่พรรคเพื่อไทยบริหารประเทศความเสียหายจากคอลเซ็นเตอร์ลดลงมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายถึงการป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจสูญเสียไปถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาทต่อปีนอกจากนี้ยังปิดเว็บไซต์ผิดกฎหมายได้มากกว่า สี่แสน เว็บไซต์และคว้ารางวัลชนะเลิศ ดับเบิลยู ซี เอส Crisis สองพันยี่สิบห้า จากสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ เอ ที ยู จากโครงการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติ การต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนเช่นการสแกมที่อาจเริ่มจากโทรศัพท์หลอกลวงและขยายไปถึงการแฮ็กข้อมูลส่วนตัวทำให้ผู้ใช้มือใหม่ในโลกออนไลน์เข้าใจและระวังตัวได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยยังได้ผลักดันการปรับปรุงพระราชกำหนดว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเพิ่มความรับผิดชอบของสถาบันการเงิน และผู้ให้บริการโทรคมนาคม รวมถึงเพิ่มโทษสำหรับผู้กระทำผิดให้มีผลบังคับใช้อย่างเข้มงวดมากขึ้น ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้ผู้เสียหายต้องสูญเสียเงินและข้อมูลสำคัญ เช่นบัญชีธนาคารหรือข้อมูลส่วนตัวที่ถูกใช้ในธุรกรรมออนไลน์ แต่ที่นี่คือจุดที่สร้างความขัดแย้งและอาจจุดประกายความคิดเห็นแตกต่าง หลังจากพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลขบวนการสแกมเมอร์กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งประชาชนจำนวนมากเริ่มได้รับโทรศัพท์หลอกลวงจากมิจฉาชีพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดต่างจากประเทศอื่นๆ ที่ใช้มาตรการเข้มข้นอย่างยึดทรัพย์และดำเนินคดีอย่างจริงจัง เช่นการอายัดสินทรัพย์ของผู้เกี่ยวข้องทันทีเพื่อป้องกันการใช้เงินผิดกฎหมาย ในขณะที่ประเทศไทยยังไม่มีการอายัดทรัพย์แม้แต่รายเดียว จนเกิดความกังวลว่าความล่าช้าและการเพิกเฉยของรัฐบาลปัจจุบันอาจทำให้ ประชาคมโลกมองว่าไทยเป็นพันธมิตรกับแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นมุมมองที่ถกเถียงได้ เพราะบางคนอาจเห็นว่าเป็นการกล่าวหาที่รุนแรงเกินไปและรัฐบาลมีเหตุผลในการดำเนินงานที่ช้าเพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดทางกฎหมายแต่คุณคิดอย่างไร การเปรียบเทียบนี้สมเหตุสมผลหรือเป็นการกล่าวโจมตีทางการเมือง นายศึกสิทธิ์ย้ำเตือนว่าพรรคเพื่อไทยยังคงใช้บทบาททั้งภายในและภายนอกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงและกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอย่างครบถ้วน ถึงเวลานั้น ผมหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากพรรคประชาชน เพื่อร่วมกันตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นและจริงจัง เพื่อให้ประชาชนเห็นชัดเจนว่าใครกำลังทำงานเพื่อใครจริงๆ นายศึกสิทธิ์กล่าวสรุป คุณเห็นด้วยกับการวิจารณ์รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยในเรื่องนี้หรือไม่ หรือคิดว่ามันเป็นแค่เกมการเมือง บางคนอาจโต้แย้งว่าผลงานในอดีตไม่ได้รับประกันความสำเร็จในอนาคตแต่การเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ทำให้น่าสนใจจริงๆ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์เพื่อเริ่มการสนทนาที่ดีนะครับ